เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโจรโจร
โจร
เฮ้ยโจรเว้ยไปไปเงียบ
เล่นใหญ่เล่นใหญ่ อย่าเลยค่ะ
เออ
ชื่นใจจุง วันนี้ เรา เราชื่อเล้ง กลุ่มพวกเราชื่อว่าแก๊งห้าเสือ มีเรื่องกับคนแค่คนเดียว
ใครว่ามาเพื่อน
ใครชื่อออฟ
ฉันกลัวแล้ว
แดง มึงไปล็อกตัวมาดิ เอาตัวมานี่ดิ
เพื่อนกูถนัดมากเลย ถนัดมากเลย
ฉันไม่ไป ฉันไม่ไป
ไม่เอาลูกเกดไปด้วยล่ะคะ
นี่ถือว่าแถมเอาไหมล่ะ แถมนะ
คือว่ามีเรื่องอยากจะขอ
ต้องการอะไรคะพี่เล้ง
พวกเราเนี่ย เห็นว่าออฟร้องเพลงก็เก่ง หน้าตาก็น่ารัก พวกเราทั้งห้าเนี่ยขอจูบเรียงตัวได้ไหม เขียวลบลบ
เดี๋ยวเดี๋ยว ที่รักแป๊บนึงเดี๋ยวขอปลดกระดุมก่อนนะเสื้อตึง
เอาออฟออฟใจเย็นแค่จูบ
อ๋อ
แค่จูบ
เอาเลยเอา
เปียก เปียกเปิด
นี่ นี่ถามถามจริงๆถามจริงๆไม่ถามจริงๆนี่เอาปืนมาจี้หลังทำไมอ่ะ
เอาไปทำอะไร
เดี๋ยวนะ
อีปี้ใจคอพอดีเลยเจ้า
ขอจูบเรียงตัวหน่อย
ได้
คิดถึงมานานแล้วเปียกลุย
ลุยเลย ให้มึงก่อน
ฮะ
เฮ้ยอย่าเกลียดกันดิ ปล่อยนะ
อัน สั่งสอนออฟดิ เขียว
มันมันเจ็บทรมานเหลือเกิน
แดงแดง
กูเหรอ กูขอจูบตรงที่แบบว่าพิเศษหน่อยได้ไหม
ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเอาหันหน้ามาทางกูนี่
ไม่เอาเนาะ ไม่เอาไม่อย่า
มาทั้งทีอย่าจูบแค่แก้ม
เออ
ต้องจูบปาก
เออ
ไม่
ลบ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  ไม่กลัวโจรเลยเหรอ เอามือถือมาดิ มาเซลฟี่กัน ถอยไป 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 ถอยเว้ยถอยเว้ย อย่ามาซ้ำ อย่ามาย้ำ เรื่องที่เราเคยทำผิดไว้ จากวันนั้น จากวันไหน ขอให้ลืมมันไปกันสักที เกิดเป็นคนว่าไปเขียวมีหัวใจ ยังตั้งใจจะทำสิ่งดี
แต่มันท้อ ลงทุกที ก็ไม่เห็นมีใครส่งเสริม อยากจะเป็นคนดีคนหนึ่งของสังคม
ลงเพียงเพราะแค่คำคน ขยับหน่อยเป็นต้องโดนคำคนตอกย้ำ ไม่ทำอะไรก็โดนถึงจะทำก็โดนสู้กันไปก็โดนถอยกันไปก็โดนแล้วยังไงต่อไปแล้วจะทำอย่างไรแล้วมันจะไม่ตายได้ไง คิดเอาเองแล้วกัน
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาวัยรุ่น อย่ามาคุย อย่ามาแค่ แง่เรื่องราวเอามาประจาน จะทำดี กว่าเมื่อวาน ให้สาบานก็ยอมแต่ขอที
อย่าทำร้าย กันนักเลย ยังไม่เคยตั้งใจเท่านี้
จะกลับใจ ไปได้ดี แต่อย่างนี้จะทำได้ไง
อยากจะเป็นคนดีคนหนึ่งของสังคม แต่มันจมลงดินเพียงเพราะแค่คำคน ขยับหน่อยเป็นต้องโดนคำคนตกยา นั่งอยู่ทำไม ไม่ทำอะไรก็โดนถึงจะทำก็โดนสู้กันไปก็โดนถอยกันไปก็โดนแล้วยังไงต่อไปแล้วจะทำอะไรแล้วมันจะไม่ตายได้ไง ก็คิดเอาเองแล้วกัน
Yeah.
วันนี้ ขอเสียงคนอยากโดนหน่อยแล้ว
โตโน่เที่ยวนี้ว่าไงโตโน่
ใครจะไป ใครจะออกไม่สำคัญเลยตอนนี้มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันควรจะมีความสุขโอเคไหม THE STAR สิบสอง ช่วยพวกเราร้องคำว่าโดนด้วยถ้าอยากโดนโอเคนะ พร้อมนะจ๊ะ พร้อมนะ ไม่ทำอะไรก็โดนถึงจะทำสู้กันไปก็โดนถอยกันไปก็โดนแล้วจะไงต่อไปแล้วจะทำอย่างไรแล้วจะตายไม่ตายแล้วจะเอาอย่างไร
เย้เจ้าหนึ่ง
ไม่ทำอะไรก็โดนถึงจะทำก็โดนสู้กันไปก็โดนถอยกันไปก็โดนแล้วยังไงต่อไปแล้วจะเอาอย่างไรแล้วมันจะไม่ตายได้ไง คิดเอาเองแล้วกัน สองมือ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  โอเค คิดเอาเองแล้วกัน งดงามหลายๆ อุ่นเครื่องกันไปก่อนโอเคนะ
Yeah!
ก็เพิ่งจะรู้หัวใจตัวเองว่ามันขาดเธอไป ต้องมาเจ็บเจียนตาย แล้วจะไปโทษใคร